แต่เจ๊ให้ทุกคนกดลิงก์ด้านล่างก่อนนะคะเผื่อทุกคนแคปไม่ทันนะคะกดลิงก์ด้านล่างที่อยู่ตรงนี้ นะคะกดลิงก์ด้านล่างที่อยู่ตรงนี้ค่ะลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลย เข้าได้แล้วค่ะได้เลขแล้วค่ะเลิศใครได้แล้วเงียบไว้ห้ามพิมพ์ใครพิมพ์มาขอให้ไม่ถูกหวย นะคะใครพิมพ์มาขอให้ไม่ถูก นะคะทุกคนกดลิงก์ด้านล่างที่อยู่ตรงนี้ค่ะกด double click รัวๆกดจิ้มหลายๆทีค่ะ จิ้มหลายๆทีเลยตรงลิงก์ตรงภาษาอังกฤษตรงนี้นี่ค่ะมาใครเข้าลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์เลข9มาเดี๋ยวให้แคป3วินาทีนะใครทันคือทันค่ะใครทันคือทันนะคะ ทุกคนค่ะใครได้เลขแล้วอย่าพิมพ์มาใครพิมพ์มาขอให้ไม่ถูกหวยตลอดชีวิต นะคะ กดลิงก์ด้านล่างมหามงคล168ตรงนี้ นะคะ ใครเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวให้แคป3วินาทีนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ใครเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้แคป3วินาทีเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาเดี๋ยวมาแคปที่หน้าเพจก็ได้มา เดี๋ยวฉันต้องไลฟ์อีกรอบหนึ่งแน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่าแบบคนดูน้อยมากคนดูน้อยจริงรัฐบาลไทย คนดูน้อยแบบน้อยไม่ไหวแต่ไม่เป็นไรค่ะเอาดูน้อยก็ถูกน้อยดูเยอะก็ถูกเยอะ ไม่ดูเลยก็ไม่ถูก <laughs> เอามากดลิงก์ด้านล่างที่อยู่ตรงนี้ค่ะกดเข้าได้เลยค่ะเผื่อใครเห็นแล้วเอ้ยชอบรู้สึกว่าเจนุกหนูว่าชอบเลขเจอ่ะก็ลองตามถ้ารู้สึกว่า อุ้ยเลขเจไม่สวยเลยหนูว่าไม่น่ามาหรอกไม่ต้องตามนะเพราะคนเราจะมีเซนส์เป็นของตัวเองเนาะเจคิดว่าคนเราอ่ะจะมีเซนส์เป็นของตัวเองค่ะคนเรามันต้องมีแบบบางคนได้เลขมาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทุกคนจ๋าเจรบกวนทุกคนก่อนที่จะแคปเลขกดลิงก์ด้านล่างตรงนี้ก่อนที่เจจะให้แคปกดลิงก์ด้านล่างตรงนี้แล้วบอกว่ามาจากเจนุกมหามงคล168คนน้อยๆปังๆค่ะเจ ในกลุ่ม VIP เจลงให้แล้วค่ะแต่กลุ่มฟรียังไม่ลงนะคะกลุ่ม VIP ลงให้แล้ว อ่ะกดลิงก์ด้านล่างตรงนี้ค่ะมหามงคล168มหามงคล168ค่ะ อ่ะใครเข้ามาแล้ว standby หน้าเพจเดี๋ยวเจให้แคป ไม่ต้องงอแงไม่ต้องโวยวายกระตกกระตากเดี๋ยวให้แคปค่ะแต่ให้แคป3วินาที ให้แคป3วินาทีเท่านั้นนะจ๊ะ ให้แคป3วินาทีเท่านั้นนะจ๊ะ ใครทันคือทันนะให้แคป3วินาทีใคร add ลิงก์ด้านล่างแล้วนะคะ เอามาใครพร้อมแคปแล้วบ้างคะกดลิงก์ด้านล่างก่อนกดเข้าไปแล้ว แล้วบอกว่ามาจากเจนุกนะคะอันนี้เป็นเลขชอบนะคะเผื่อใครชอบ อันนี้คือเลขชอบเจนะทุกคนไม่ต้องซีเรียสว่าแบบ เฮ้ย เจมันเพิ่งออกไปอะไรอย่างเงี้ย กดลิงก์ด้านล่างตรงนี้ก่อนอีก50คน เอามาใครพร้อมแคปแล้วเดี๋ยวให้แคป3วินาทีนะใครทันคือทันเดอร์ มา อะไรก็เกิดขึ้นได้จ้ะฉันบอกเลยรัฐบาลไทยงวดนี้ อยู่ที่ว่า มา เผื่อใครชอบนะไม่ชอบไม่ต้องตามนะทุกคนค่ะทุกคนไม่ต้องตามทุกคนจ๋าทุกคนไม่ต้องมาแบบคาดหวังกับเจมากนะคะเพราะตัวเลขก็คือตัวเลขค่ะเจไม่ใช่เทวดาไม่ใช่แบบไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรเจนุงไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรใครพร้อมแคปบ้างคะกดลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยกดเข้าตรงนี้ขออีก30คนกดลิงก์ด้านล่างตรงนี้กดเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากเจนุกนะคะเผื่อบางคนเขาไม่ทันอย่างน้อยก็มีที่ให้ดูที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะ มา3วินาทีนะ มาขออีก60คนกดลิงก์ด้านล่างตรงนี้ค่ะ อีกแค่60คนอีกแค่60คนลิงก์ด้านล่าง นะคะเจไม่รู้หรอกนะคะแต่เจคิดว่าเจน่าจะไม่ได้อั้นหรอกนะคะไม่น่าจะโดนอั้นหรอก เจก็หลุดมา4งวดแล้วนะ กดลิงก์ด้านล่างตรงนี้ขออีก30คนค่ะกดลิงก์ด้านล่างตรงนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวเจให้แคปนะคะเพราะว่าให้ทุกคนไปสำรองกันที่ลิงก์ด้านล่างก่อนนะคะเผื่อมีอะไรผิดพลาด มาเจรอทุกคนอยู่ค่ะรอทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างค่ะลิงก์ด้านล่างกดเข้ารัวๆเลยค่ะ มหามงคล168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 นะคะมหามงคล168นะ มากดลิงก์ด้านล่างก่อนยังไม่ถึง30คนเลยอ่ะ เพราะว่าสำรองไว้ไงเผื่อทุกคนไม่เห็นแนวทางจะได้เห็นที่ลิงก์ด้านล่าง จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะคะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะคะ มหามงคล168ค่ะ มาเดี๋ยวให้แคปเพราะยังไม่มีใคร add เลยอ่ะก็เลยยังไม่ได้ให้แคป เจ๊นั่งเช็คอยู่เช็คดูอยู่อ่ะไม่มีใคร add เลย ยังไม่ถึง30คนเลยค่ะ กดลิงก์ด้านล่างตรงนี้รัวๆค่ะ อีก20คนจ้ากลุ่มเต็มจ้ายังไม่เต็มค่ะคนสวยยังไม่เต็มค่ะ พอดีแอดมินแจ้งมาว่ายังไม่เต็มนะ มหามงคล168ถูกต้องค่ะเอามา ใครพร้อมแล้ว อันแล้วเหรอตายละ ฉันอุตส่าห์ให้เลขซ้ำนะเนี่ยเลขซ้ำงวดที่แล้วไงเลขที่ออกไปแล้วอะนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้เดี๋ยว3 วินาทีนะคะ1 2 3ค่ะ โอเคจบ คุณวิชรพรหลุดพอๆกับแม่น้ำหนึ่งรู้ไหมคะว่าเลขจะออกอะไร รู้ไหมคุณตัวเองรู้ไหมว่าเลขออกอะไร ไม่มีใครรู้รู้ป่ะถ้ารู้ไปหาเลขเองเลย นะคะมันไม่ได้มีใครเก่งใครแม่นหรอก นะคะหลุดก็คือหลุดค่ะก็ไม่ได้เก่งค่ะไม่ได้เป็นเทวดา ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไร รู้ไหมถ้ารู้ก็ไม่ต้องมาดูไปฝันเองไปหาเลขเอง เพราะฉันก็พูดชัดเจนว่าฉันไม่ใช่เทวดาฉันไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรใครจะไปรู้ รู้ไหมว่าหวยออกอะไรถ้ารู้รวยไปแล้ว ถ้ารู้รวยไปแล้วไม่มานั่งดูเจ๊หรอก ไม่มานั่งดูเจ๊ให้เสียเวลาหรอกค่ะเนาะ อันนี้ขอพูดตรงๆเลยนะ คุณวิชรพรน่ะนะคะรู้ไหมว่าหวยจะออกอะไรถามหน่อย รู้ป่ะบอกหน่อยดิถ้าถูกเดี๋ยวโอนตังให้เลย ถ้าถูกเดี๋ยวให้ค่ะ ถ้าถูกเดี๋ยวโอนตังให้ ถูกล้านหนึ่งโอนให้500,000เลยมา กูจะอัดเลยขายบ้านขายรถเลย นะฮะ อ่ะรู้ไหมมีใครรู้บ้างเลขจอกอะไรบอกเลขเจที เดี๋ยวเจ๊ขออัดหน่อย แบ่งกันคนละครึ่งเลยมา ถ้าถูกมา กล้าด้วยกล้าด้วย มีใครรู้ไหมว่าเลขจอกอะไร วันที่1 พฤศจิกา รู้ไหม ไม่มีใครรู้หรอกทุกคนจ๋า มันไม่มีใครรู้ไหนมีใครรู้ไหมว่าหวยจะออกอะไรวันที่1ไม่ต้องมา ไม่ได้หลุดพอๆกับใครหรอกค่ะเพราะว่าไม่ได้มีใครแม่นไปกับใครหรอก ทุกคนแม่นหมดทุกคนเก่งหมดนะคะแต่แค่ดวงเขายังไม่ถึง จะไปซีเรียสอะไรทุกคนเลขก็ให้แค่อย่างละหนึ่งหาง นะคะมีใครรู้บ้างคะบอกเจ๊หน่อยได้นะเจ๊ขอเลขหน่อย เจ๊ไหนเจ๊ขอแนวทางทุกคนบ้างดิ ไหนเจ๊ขอแนวทางทุกคนบ้างได้ปะ ขอบ้างได้ไหม ขอบ้างได้ไหม ขอแนวทางทุกคนบ้างได้ปะ แล้วก็ไม่มีใครให้แนวทางเจ๊ไม่มีใครรู้หรอกทุกคนให้ตายเถอะไม่มีใครรู้จริงๆเก่งแค่ไหนก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าหวยจะออกอะไรอ่ะจริงๆมาเลยมายืนยันกันเลยไหนขอพูดชื่ออาจารย์หนึ่งคนมาหน่อยใครที่หวยเข้าทุกงวดไม่เคยหลุด ขอชื่อหน่อยค่ะ ขอชื่อหน่อยนะเจก็คือแบบ มีใครรู้บ้างอ่ะ มันไม่มีใครรู้หรอกทุกคนเอ้ยเจก็อยากให้เลขตัวเองเข้าแหละ เอาตรงๆ ไม่มีใครรู้อ่ะหายไปเลยเงียบไปเลยเนี่ยไม่ยอมมาบอกเลขเจ๊พอขอเลขไม่ให้แล้วก็มาบอกว่าฉันหลุด ยอมรับค่ะยอมรับค่ะ มันไม่มีใครรู้หรอกทุกคนเอ้ยว่าเลขจะออกอะไรเนาะ